โอเคครับ ก็มาเจอผม TheMr.iseeyou ครับ เรามาอยู่ในเกม Minecraft นี่ครับ อ่า นะครับ ก็ part นี้ก็เป็น part ที่เก้านะฮะสำหรับผม โอเค เราก็คงยังเล่นกันต่อ ตอนนี้เราไปไหนดี ข้ามไปดีกว่าไหม หรือว่ายังไงฮะ เราเจอแต่ฝูงแกะมากมาย สิ่งที่เราต้องการคืออาหารนะฮะ หรือเปล่า โอเค เราไม่มีอาหารสักชิ้นเดียว เฮ้ย อาหารกูไปไหน อ๋อ กูไว้ในบ้านนะ กูลืม ลืมไว้ เป็นไร โอเค กระตุกนะครับ part นี้ เนื่องจากเมื่อกี้ผมอัดไปหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็มันก็ fail นะฮะ เนื่องจากอะไรสักอย่างกูไม่รู้ช่างแม่ง คือมันกระตุกแล้วเครื่องดับครับ ไม่ใช่อะไรสักอย่างหรอก ง่ายๆเลยนะ เครื่องดับ คือโน้ตบุ๊กผมมันใช้มานานเกินไปครับ มันสมควรแก่กาลเวลา แต่ผมยังฝืนทนมันต่อไป เนื่องด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่ขาดนะฮะ ช่วงนี้ก็มาฝึกงานอยู่ที่กรุงเทพมาทำงานเลยแหละ แม่งทำกันแบบ เอาจริงเอาจังฮะ ก็ตั้งแต่กี่โมงอะ สิบโมงเช้า โอเคตื่น สิบโมงเช้า แต่กูป่าจะถึงบริษัทก็แม่งปาไปเกือบสิบเอ็ดโมงอะ ก็นะ เลิกก็สี่ห้าทุ่มเองฮะ มันไม่มากไม่น้อยสักเท่าไหร่อะ สี่ห้าทุ่ม คือคนอื่นอาจจะแม่งจะหลับหมดแล้วว่าประมาณนั้น โอเค กูไม่มีอาหารดีกว่า ตอนนี้ก็ค่ำมืดดึกดื่นแล้ว ผมต้องหาที่พักพิงโดยด่วน ตรงนั้นจุดจุดนี้ ผมก็ได้มาเจอกับสิ่งนี้ ภูเขาหิมาลัย และผมก็เจาะไป เราก็ได้เจาะขุดดินกันทุก part นะฮะ ไม่มีอะไรทำจริงๆนะเกมนี้ ยิ่งเล่นคนเดียวยิ่งไม่มีอะไรทำเลยฮะ ยิ่งเล่นหลายคนก็ผมไม่รู้จะเล่นอะไรด้วยครับ ไม่รู้จะเล่น เล่นกับใคร เล่นกับน้องก็ได้ไปเล่นมั่งแล้วนะฮะ กับน้องแต่ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน โอเคเราปิด ปิดไปอยู่ท่ามกลางความมืดกันอีกแล้วฮะ แต่สำหรับผมมันมืดไม่นานหรอกฮะ มันต้องมีคำว่าสว่างสวัยฮะ นี่ โอเค สว่างยังฮะ ต้องทำให้ด้านนอกสว่างด้วย โดยการติดไปสองอันเลย มึงกล้ามาตกที่หน้าประตูกูไหม ป้าบ อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย ทำไมเมาส์มันคลิกเองสอง สองครั้งวะ ขัดใจวัยรุ่นว่ะ เฮ้ย ทำไมมันไหลลงมา ทำไมมันไหลลงมาที่ขุดยังคงเหลืออยู่ เออ มันไหลลงมาแล้วมีรูหรือเปล่า ไม่มีนะ โอเค ปลอดภัยอยู่ เฮ้ย มันไหลลงมาแล้ว เราขุดไปเยอะไม่ได้นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าเป็นภูเขาเล็กๆเอง เดี๋ยวมีโอกาสทะลุสูงอะ ทะลุแล้วอุดไม่ทันแล้วแม่งมีเรื่องอีกนะฮะ ไม่ได้มีเรื่องกับใครที่ไหนหรอก มีเรื่องกับเจ้าพวกข้างนอกนี่แหละ ฮะ โอเค เป้าหมายของเราคือ อ้าว กูจะทำอะไรเนี่ย โอ้ สมองนี่คิด คิดอะไรอยู่อะ คิดอะไรอยู่ ได้มาแล้ว โอเค พวก โอเค ได้มาแล้ว ฮะ จากนั้นเราก็ทำอีหยัง โมฮูฮะ โมฮู โมฮู ต้องฮูเลยแหละ โมฮูบ่ได้แล้วแหละ ต้องอย่างนี้ฮะ เออ คือตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้นะ อืม ขนแกะ ขนแกะเรามีเยอะชิหายเลย แล้วก็ไม้ โอเค เราได้เตียงแวว เราก็ออก ฟุบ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 อ่ะ จากนั้นเราก็บรรเลง เออ อ่ะ วางไม่ได้ ไม่มีจุดวางอีก อ่ะ โอเค แล้วเราก็เข้าไปนอนนะ แล้วมันจะทำให้มันสว่างไวขึ้น ยอดเยี่ยม สว่างแล้วเนาะ โอเค แล้วเราก็เก็บเตียงนี้ไว้ สิ่งที่เราจะทำต่อไปคือสิ่งนี้ โอเค ได้มาหนึ่งตู้เซฟ มันต้องมีกุญแจด้วยนะ รู้สึกว่ามันจะทำกุญแจได้ด้วย ผลิตได้ด้วย แต่ผม ไม่ว่างจะจำอยู่นะฮะ และเดี๋ยวมันก็ต้องมีพวกเด็กที่มันเล่นเป็นนะ มันเล่นตั้งแต่สมัยมันอ้อๆจนมันเริ่มแก่พรรษาแล้วมันเริ่มจะสอนคนอื่นนะ มันจะมาบอก เออ โอเค จากนั้นผมจะเก็บอะไรไว้ ในนี้ เนื้อเน่ามันใช้ไว้ทำอะไรไม่รู้อะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เก็บดินไว้อะเผื่อใช้ประโยชน์ในยามภายภาคหน้า หรือเปล่า เออ ต้นอ้อย เออ อันนี้เก็บไว้ กระดาษเก็บไว้ ไม้เผื่อใช้ครับ หิน เออ เอาไว้ในตัวดีกว่า ขนนกใช้แน่ ไว้เวลาเรามาเจออีกครั้ง เออ ทราย น่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้ แต่ผมยังไม่รู้ว่าใช้อะไรได้บ้าง เออ กรวด เรามาทดสอบกรวดกันหน่อย โอเค กรวดไม่ใช่ทำสิ่งนี้ กรวดใช้ทำสิ่งอะไรวะ โอเค กรวด กรวดมันน่าจะมีประโยชน์อะไรสักอย่าง ไม่มีเลย หรืออย่างไร โอเค ช่างแม่งฮะ โอเค ยังไงก็แล้วแต่เราก็ขุดออกไปดีกว่า แน่นอนครับ บ้านเราไม่มี ไม่มีอะไรวะ เฮ้ย เราต้องผลิตอาวุธดีกว่า เฮ้ย ทางเข้าอยู่ไหน อ่ะ อืม อ้าว ไม้อยู่ไหนวะ ไม่มีไม้อ่ะ ไม้อยู่ไหนเอ่ย เอากลัวไม้ใส่ไว้ในนี้ด้วยเหรอ อืม โอเค เราเปลี่ยนอาวุธกันเถอะ โอเค เยี่ยมเลยอะ ไว้ขุดเวลายามเป็นนะฮะ ขวานฟ้าหน้าดำ อันนี้เราต้องใช้ด้วยเหมือนกัน สิ่งที่เราขุดรวดเร็วเพื่อความจำเป็น โอเค เฮ้ย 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 ได้ไหม เฮ้ย แถวบน แถวบน แถวด้านบน ทราย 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 ลองทรายดูดิ ไม่ได้อะไรไอ้ โอ้ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน กรวด กรวด ลองกรวด ลองกรวด ไม่ได้ไอ้ เออ ไม่ได้ ไม่ได้ ช่างแม่ง โอเคไปเลย ลุยจะไปไหนต่อดีวะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมอะไรใครสร้างไว้ ตรงนี้ใครสร้างไว้เฮ้ยเอ้ยกูเห็น จะเอ จะเอแน่แน่แน่ เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยนะ มามามาจะเอแน่แน่แน่จะเอแน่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  เล่นซ่อนแอบเล่นซ่อนแอบ เฮ้ยชั่วกระโดดชั่ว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  ชั่วชั่วชั่ว โอ้โหตามระเบียบ ดูสภาพผมก่อน อ๋อ ไม่ตายนะเนี่ย ดูสภาพกูไม่ตายนะตอนนี้ แม่งไม่ตายมึงไม่น่ารอดมาได้เลยเนี่ย เฮ้ยผมจำเป็นต้องหาอาหารแล้วเนี่ยไม่ได้พูดเล่นๆนะตอนนี้ มันมันคือสิ่งจำเป็นนะผมจริงจังนะตอนนี้ อาหารอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเราเห็นกระดูก เราเห็นกระดูกซอมบี้ มันต้องอยู่ในนี้อ่ะอ้าวถ้ำนี้คุ้นๆเฮ้ยอย่านะ อย่าแม้แต่คิดจะตกลงไป เพราะกูรู้สึกว่าตัวกูจะไม่ปลอดภัยอ่ะ เฮ้ยเจอไก่ เจอไก่แล้ว เก็บไก่ไข่กับไก่ไข่ไก่ไข่ไข่ไก่ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ ไม่น่าสำรวจว่ะ มันน่าสำรวจจริงๆ จะเอายังไง เรามาไฟไก่ก่อน โอเค เรามาไฟไก่ก่อนโอเคนะได้ ได้เนื้อมาแล้ว เอาเอาเอาตีไม่โดน ฮะ เอาเป็นว่าอย่าลงไปเลย เพื่อความอยู่รอดและปลอดภัยของเราเอง เฮ้ยลาวา ถ้าเราขุดน้ำให้ไปทะลุลาวามันจะเกิดอะไรขึ้นวะ ลาวาจะกลายเป็นก้อนแข็งๆใช่ไหมมันจะไม่กลายเป็นของเหลว ลาวามัน ลาวาจะกลายเป็นแมกมาหรือเปล่าอะไรวะกูลืมเลยเนี่ยวิทยาศาสตร์ เรียนมาดงมานาน กาเลมากแหละ โอ้เลเวลห้านี่ว่า เฮ้ยกูเดินทางมาไกลสุดก็เลเวลเจ็ดเว้ย ตอนนี้เราจะเก็บให้สูงสูงเลยแม่งจะได้สูงหรือเปล่าเนี่ยเล่นคนเดียว เล่นในเซิร์ฟแม่งไปถึงเลเวลสองพันไอ้เหี้ยสัส กูจะบ้าตายแม่งมันขึ้นไปได้ไง พอเจ้าของเซิร์ฟก็ทำไว้นะก็ชิวๆ เออแปด เลขแปดกินดิ ทำไมไม่กินนะ เฮ้ยเกิดฟองอากาศเลยเนี่ย กินอีกกินอีก อ้า มันเกิดอะไรขึ้นนะ ช่างแม่ง เอาไก่หาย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 ล้อมโคก ไม่ใช่ดิงัวหงายต้องล้อมโคก หายก็จับคว่ำดิเฮ้ยเหี้ย โอ้ แม่งมันน่าสำรวจจริงๆ จริงๆนะจริงๆบอกตรงๆเลย ผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย มันเหมาะแก่การสำรวจนะฮะ แม่งถ้าขึ้นไม่ทันมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ มันจะมีตัวอะไรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเรามี เตรียมพร้อม ทุกสถานการณ์นะฮะ เออคือ คือว่า โอเคเราติด เฮ้ย เมื่อกี้กูเห็นแวบๆนั่นไง ระเบิดมาดิ หรือว่าจะระเบิดแล้ว โอ้ มีเยอะเลยนะเนี่ย <laughs> ถอยครับถอยตั้งหลักถอยตั้งหลัก สัตว์นี่คืออะไรวะ มันมีสีแปลกๆครับก้อนหินมีสีแปลกๆเราต้องพุดดู เฮ้ยเหี้ย อ้าวไม่มีอะไรเลย เฮ้ยอะไรวะ ขุดเกือบไม่เข้าเลยเนี่ยอ้าวขึ้นไม่ได้ ชิบหายแล้ว iseeyou มึงลงมาได้ยังไงแล้วมึงมึงขึ้นไม่ได้วะ โอเคขึ้นได้แหละ โอเคขึ้นได้ขึ้นได้แล้วอ้าวขึ้นไม่ได้ โอเค ฮะ ขึ้นมาแล้ว อ้าว เฮ้ย แม่งขึ้นยังไงวะเนี่ย มีปัญหาการขึ้นนะตอนนี้ ชิบหายลงไปได้ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย ชวบ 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 ฮ่าฮ่า ไม่ไหวจะเคลียร์นะครับ เยอะขนาดนั้น แล้ว โอ้โห ผมหิวด้วย เฮ้ย ตรงนี้มีอีกแล้ว โอ้โห เหมาะแก่การสำรวจทั้งสิ้นนะ แถวนี้ แต่ผมว่า ผมต้องเตรียมตัวกลับบ้านเลยนะ เก็บบ้านของเรา ก่อนกลับบ้านเราก็ล่า เจ้าพวกไก่นี้ไปก่อน อ้าว กูกลับบ้านไม่ถูกว่ะ บ้านกูอยู่ไหน อุ้ยแหลก แหลกมากใช่ด้วยฮะ ไม่มีแสงสว่างในบริเวณนี้ เฮ้ย ตัวอะไร ชิบหายแล้ว กูไม่รอดแน่คืนนี้ คืนนี้กูไม่รอดแน่แน่ แม่งกูขุดแล้ว อย่าเพิ่งมานะ ไอ้ห่า ตัวอะไรวะเมื่อกี้ แม่งเอาก้อนหินอุด <laughs> สัตว์รอดสัตว์เลย ตกใจห่าเอ้ย โอ้ย โอเค ขุดมาได้แล้วเราก็ ดีนะครับ เมื่อกี้เราเก็บเตียงมาด้วย มันเลยมีประโยชน์ตอนนี้นะครับ อืม โอ้ย สว่างฮะ สว่าง ตื่นถึงก็สว่างฮะ โอเค เราเก็บเตียงครับ เอ่อ ขุดตรงนี้ฮะ อ่ะ จากนั้นเราก็ต้องใช้สเต็ป สเต็ปมันก็มีอยู่ว่า อันเน่ โอเคอะขึ้นกลับมาเบล ตอนนี้เรา แม่งน่าสำรวจเหลือเกิน เฮ้ย กูไม่รู้แหละ กูสำรวจแล้วนะตอนนี้ มีแค่นี้เลย น่าจะมีแค่นี้ ตรงนี้คืออะไรวะ โอเค มีแค่นี้นะฮะ เออ คือว่า กูว่านะ มึงต้องทำอะไรสักอย่างเลยนะครับ โอเค ได้แล้วสิ่งนี้ จากนั้น มึงก็วางเถอะครับ มึงวางก่อนนะครับ จากนั้นคุณมึงก็ โอเค คุณมึงก็ได้ของสิ่งนี้ ปุ๊บ แล้วคุณมึงก็วางสิ่งนี้ด้วย โอเค คุณมึงก็ทำอาหารเลยครับ ในระหว่างที่ทำอาหารนี้ เราก็ อย่าปล่อยเวลาว่างให้สูญเปล่า เชี่ย พังอีกแล้ว ใช้ดาบขุดแม่งเลย ใช้ดาบตัดต้นไม้ โอเค หมด เราตั้งใจให้ดาบนี้มันหมดอยู่แล้วนะ โอเค หมด เปิดมาดู สิ่งที่เราต้องคราฟ โอเค ได้มาเยอะ โอเค พอฮะ พอ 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 เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย ไม่เอาได้ไหม อ้าว เอาออกมาแล้ว ปุ่มกด มันคืออะไร ปุ่มกดไว้ทำหาอะไรเนี่ย โยนทิ้งได้ไหม ปุ่มกดมันคืออะไร เออ เรามาทำอะไรต่อ ทำอะไรต่อไม่รู้อ่ะ กูว่ากูแดกอาหารก่อน นี่คือสิ่งจำเป็นของกู แดกอาหาร ฟาบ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  เออ อิ่มแล้วรู้สึกว่าปลอดภัยอะ ในเวลาที่เราอิ่ม เรารู้สึกว่าเราปลอดภัย ในระหว่างนี้เราก็ เชื่อ เราคือฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ เก็บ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  จากนั้นเราก็พยายามใช้ไอเทมเก่าให้มัน หมดหมดสิ้นสิ้นไปนะ เรียบร้อย เลยเตานี้ฮะเตานี้เราคงเก็บไว้อยู่ อืมไปไหนดี ระยะคงไม่ห่างจากเตามากนะฮะ เผื่อวิ่งมา โอเค เรามาเจอฝูง ฝูงไก่ มันก็เรียบร้อยผมแน่นอนนะ เรียบร้อย ทั้งไก่ทั้งแกะแหละ เลยแกะ เฮ้ยแกะแกะเอาเอาแกะแกะแกะ แล้วก็เก็บไข่ไก่ เก็บไข่ไก่ไว้ด้วยอ่าฮะเฮ้ยอันนี้อันนี้ เย้เวลแปดแล้วว้า เอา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 หนีหนีหนี หนีทำไมหนีทำไม โอเค ล่าไก่ล่าไก่ ชั่ว โอเคได้แล้ว เฮ้ยเราต้องไปเอาของ ชั่วกระโดดชั่ว โอเค ของเราอ้าวหายไปไหนวะอ้าวกูกดผิด โอเคสิบสี่ชิ้น เยี่ยมยอดนะเราเก็บไอเทมเรากลับเถอะ ฮะได้แล้วไอเทมกลับ กลับดิ เออโอเคกูโยนอันนั้นทิ้ง เฮ้ยเราจะเก็บต้นไม้อะเราอยากได้ต้นไม้เฮ้ยเราจะปลูกต้นไม้ แม่งเนื้อผีเน่า กูเก็บต้นไม้ก่อนนะกูเป็นคนรักธรรมชาติ ไม่เชื่อถามคนอื่นดูได้เลยอะรักธรรมชาติโดยการเราปลูกต้นไม้ทดแทนธรรมชาติ โอเคครับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับผมไม่ไม่รู้จะทำอะไรดี โอเคครับลาไปก่อนผมมิสเตอร์ iseeyou บ๊ายบายครับ